สวัสดีครับ ต๋อนนี้ผมอยู่ตี้ตลาดมูเซอแม่นก่อครับ
เจ้า
ตลาดมูเซออำเภอหยังครับ
เวียงป่าเป้าเจ้า
อ๋อ ตลาดมูเซอ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮายนะครับ วันนี้เนี่ยตี้นี่มีผลไม้ผักต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของเห็ดนี่ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเห็ดอะหยังครับนี่
เห็ดห่า เห็ดตับเต่าค่ะ
อันนี้ด่าก้าเห็ดห่าน่ะ <laughs> ด่าก้า อันนี้จื้อเห็ดห่าแต๊แม่นก่อครับ
แม่น
เอาไปแก๋งไปผัดอี้เนาะ เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดห่านะครับ อู้ อันใหญ่ขนาดเลยนะครับ นอกจากเห็ดแล้วยังมีอันนี้อะหยังครับนี่
พริกกะเหรี่ยงเจ้า
พริกกะเหรี่ยงนะครับ กะเหรี่ยงเปิ้นก็เอามาขายนะครับเนาะ แล้วก็มีพริกอย่างอื่นตวยนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นลูกอะหยังนี่
ลูกหว้าค่ะ
ลูกหว้า มีลูกหว้าหรือว่าบ่าฮ้านั่นเองเนาะ แก่นงามขนาดนะครับ อันนั้นอะหยังครับนะ
อะโวคาโดเจ้า
อะโวคาโดนี่มีพันธุ์อะหยังพ่อง
เป๋นพันธุ์พื้นเมืองค่ะ
อะโวคาโดก็จะเป๋นพันธุ์พื้นเมือง นอกจากอะโวคาโดก็จะมีพวกกล้วย พวกหน่อ บ่าฟักแก้วเนาะ บ่าแตงกาต่างๆ นานาเนาะ มีเยอะแยะมากมายเลย รวมไปถึงเปิ้นอะหยังเปิ้นฮ้องว่าฮากไม้กาตี้เปิ้นดองเหล้านะ ตี้มันเป๋นขวดอะ
อ๋อ ยาดองเหล้าค่ะ
อ๋อ ยาดองเหล้านะครับ หัวปี๋ก็มีเนาะ อู้ซื่อๆ ถ้าใผผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ย ก็สามารถมาแวะจอดได้ ลานจอดรถก็กว้างนะครับ จอดได้มาแวะผ่อทักทายกั๋น อันนั้นนะครับเนาะ อะหยังตี้อยากกิ๋นก็มาซื้อกิ๋นได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็มีพริกแก่นใหญ่ๆ เปิ้นฮ้องว่าพริกหยังครับ
พริกหวานค่ะ
พริกหวาน
พริกหยวก บ่เผ็ด หวานค่ะ
อย่างอันนี้นี่เผ็ดเนาะ
อันนี้เผ็ดค่ะ เผ็ดถึงตี 2 เลย
<laughs> เผ็ดตี 2 นี่หมายความว่าอย่างไรครับ ตำเผ็ดกะ
เผ็ดนะ ความเผ็ดนะกะ
อ๋อ ความเผ็ดเนาะ แล้วก็นอกจากของพวกนี้แล้วยังมีพวกงาดำ งาขาวเนาะ แล้วก็มีถั่ว อะหยังแหมปะเลอะปะเต๋อเนาะ อย่างอันนี้นี่คือหยังครับนี่
เป๋นมะแขว่นค่ะ เป๋นเครื่องเทศค่ะ
ตะไคร้ต้นมีก่อครับ
บ่มีค่ะ
อ๋อ ตะไคร้ต้นบ่มี ถ้าตะไคร้ต้นนี่ต้องไปตางอำเภออมก๋อยเนาะ เอา แม่ค้าอยากจะฝากอะหยังพ่อง
<laughs>
อยากฝากอะหยังพ่อง ถ้าสมมุติคนผ่ออยู่เนี่ยอยากฝากอะหยังพ่องครับ
ค่ะ อยากมาหื้ออุดหนุนเยอะๆ กั๋นนะคะ ตลาดมูเซอน้ำพุร้อนแม่ขะจานค่ะ
โอเคครับ